สวัสดีท่านผู้ชม มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ มา เดี๋ยวเราจะทำการนะฮะ ยิงไม้ฝาได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ ทำการยิงไม้ฝา ชาวบ้านเริ่มมาแล้ววันนี้ วันนี้ขึ้นบ้านใหม่พ่อนิดนะฮะ เด็กๆ เขาจะได้ไปนั่งไปเล่นไปอะไรตรงนั้นได้นะท่าน บ่าย 3 บ่ มา ลุยต่อ เออ ยาวก่อน เอาเลย อ่ะ ยื่นมา อ่ะ ไหน จะขึ้นไหวอยู่บ่ ฮะ
เอ้ย
ไม่ไหวหรอก ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ขึ้นแล้ว เข้า เข้าเลยเนาะ เข้าเลย
แต่ยังสิบ่คือ ตะกี้เขาเฮ็ดกับพวก
มันตะกี้อะ มันเร็วเกิน
เอา เจ้าขึ้นมาซะนะ
บ่ บ่ลงมาเลย
ใส่เพิ่นจับซื่อๆ
ยิงทางนี้ก่อน เดี๋ยวยังไปเบิ่งทางโน้น ขึ้นเองดูทางนั้น ขึ้นอีกบุญ เอาขึ้นอีกจังหน่อย เอาขึ้นอีกจังหน่อย ทางเจ้านะ เอาขึ้นอีกจังหน่อย เอาขึ้นอีก เออ ประมาณนี้ละ ประมาณนี้ละ สิยิงก่อน เสมอกันดีบ่
อันไหนครับ
อันใดเสมอกันอยู่บ่ สายตา ลงบ่ อ่ะ สำนี้ละ เอา กันนะ อ่ะ ปล่อยเลย ปล่อยเลย การแล้ว มา บัดนี้ ปล่อยเลย โอเค ปล่อยเลย พอดีว่าพ่อนิดเพิ่นเอาไก่ไปส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาไก่ไปส่งให้เพิ่นเฮ็ดเนาะ สรุปเปลี่ยนเวลาแล้วบ่ บ่าย 3 บ่ บ่าย 3 กว่าเนาะ บ่าย 3 กว่านะ สิบ่มืดนะ คราวเดียวนะ มา กัน นี่มีพ่อใหญ่เรืองกับพ่อวุฒิเพิ่นมาซอย เออ ขึ้นบ้านใหม่เลยเนาะ มื้อนี้เนาะ มาแล้ว ไปจังหน่อยบ่รู้ ปล่อยเลย
งามเนาะ
เออ
ตรงเป๊ะ
เฮ็ดให้นอนได้ไปก่อนมื้อนี้ ใส่ประตูบัดนี้ ใส่ประตูใส่ระแนงอยู่นี่ซะก่อน เดี๋ยวคนลอยมาข่มขืนเราตอนคืน อย่าปีนหน้าต่างเข้ามาเลยเนาะ <laughs> อย่างที่ขอบคุณเขาอีก โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อติ มันดน มันบ่ได้จะดนละติ <laughs> อยู่ใหม่มาอีกเด้อติ ตกไปจักหน่อย อ่ะ แผ่นสุดท้าย อ้าว สุดเลย ยกขึ้นสุดเลย จำเลย เออ
สรุปแล้วขึ้นบ้านใหม่จักโมง 5 โมงกว่า เปลี่ยนเวลาแล้ว
เอาแต่ขยะได้ อย่าเผาเฮือนเลย วัดตัดเลยเด้อคุณพ่อเด้อ ตัดอยู่นี่ละ บ่ตัดเลยล่ะ เอาซ้ำพอดีเด้อ พ่ออย่าเลยได้ เฮ็ดตามเขาเด้ ตัดเลยเลย มันบ่คักเด้ ตัดพอดี
ตลอดเวลา ธรรมดา ของแรกได้ไงได้ คือมาต้องด่าโลด
ฮะ เดี๋ยวคุณพ่อตัด ตัดมันเลย งั้นนึกว่าวัดแล้ว เห็น <laughs> ขึ้นเป็นลงกระโดดแล้ว <laughs> มีซ้ำกันหมดละมั้ง เนาะ ใกล้เคียงกัน ลื่นกันน้อยเดียวก็ซ่างมันดอกวะ เอ้ย หม่องเสามันสิมีขอบเสาอยู่ เอาซ้ำตัวที่สั้นสุดก็ได้ ตัวใดสั้นสุด นี่บ่ สั้นสุดแผ่นเลยบ่ เออ เอาซ้ำกันเบิดเลย เออ มันสิมีขอบเสาอยู่ตรงนั้น ซ่างมัน มีตัวมาครอบไว้อยู่ เออ เอา ไหน อย่าไปยาก เบิ่งแล้วเป็นตะขึ้นลงขึ้นลงยากแต่ นะ โอเค ทุกท่าน เดี๋ยวลงไปก่อน เดี๋ยวลงไปเอาสเปรย์พ่นก่อน เหมือนจะลืมพ่นตรงนี้หน่อยนึง น็อตคือล่นดีใช่ป่ะนะ เอ้ย เสียดายน็อตตัวละบาทนั่นแหละน็อต